สวัสดีค่ะพบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาทานอาหารร้านอร่อยอีกแล้วนะคะ มาชมกันว่าเราจะทานอะไร และร้านชื่ออะไรนะคะ อยู่ที่ไหนยังไง เราไปชมวิดีโอด้วยกันเลย ไปเลยนะจ๊ะ นี่เลยค่ะ เราเข้ามาอยู่ในบรรยากาศในร้านแล้วนะคะ ร้านก็จะตกแต่งด้วยโคมญี่ปุ่นมากๆเลยนะคะ จะเป็นงานไม้ แล้วมีวอลเปเปอร์ ออกแนวญี่ปุ่นอาหารทะเล วันนี้เราจะมาทานซาชิมิกันนะคะ มีข้าวปั้นซูชิ และนี่คือเป็นปลาดิบอาหารสด เมนูต่างๆของทางร้านเขานะคะ เขาก็ใส่ตู้อย่างนี้โชว์เลย เราอยากจะกินอะไร เราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็มาชมตู้แล้ว แล้วเราก็สั่งเมนูรอแล้วนะคะ และเราก็ชวับนี่มาเลยนะคะ นี่คือเมนูอาหารที่เราจะทานวันนี้ อันนี้ก็เป็นเซตแรกนะคะ เป็นเซตซาชิมิหรือชุดปลาดิบนะคะ ก็จะมาทั้งแซลมอนเลยนะคะ ปลาทูน่าแดงๆนี้นะคะ ก็เป็นปลาทูน่า แล้วก็มีท้องแซลมอน ปูอัดนะคะ มีหมึกสดนะคะ แล้วก็มีกุ้งด้วย แล้วก็มีปลาอะไรเรียกไม่ถูก และนี่ก็คือเป็นปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกยักษ์ หนวดปลาหมึกนะคะ เราก็จะมาทานกับซอสเซิร์ชอะไรของเขากันไป ใครชอบอะไรจ้วงเอาเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถจะมาทานได้ แต่เรายังไม่บอกร้านว่าร้านอะไร ไปชมกันก่อนว่านอกจากจะเซตชุดปลาดิบอย่างนี้แล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็นปลาทูน่านะคะ จ้วงแซลมอนไปเรียบร้อยแล้วอย่างไวเลย จิ้มน้ำจิ้มไปจัดไปนะคะ ต่อด้วยข้าวปั้นนะคะ ไม่รู้ว่าเรียกว่ามากิหรือเปล่า ท็อปด้วยปลาแซลมอนนะคะ ก็แล้วก็มีแซลมอนแบบล้วนๆมาแบบนี้ หรือจะสั่งเป็นเซตใหญ่เลย หรือว่าจะสั่งมาเป็นจานเล็กๆก็ได้นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นอาหารแบบบุฟเฟ่นะคะ อาราคาร์ทเขาก็มีขายแต่เราจะทานบุฟเฟ่เพราะเราจะนั่งนานและเราสายดุสายกินดุนะคะ อันนี้ก็เป็นยำแซลมอนและหมึกนะคะ ก็มากันแบบนี้จานเล็กๆนะคะ แต่สั่งได้ไม่อั้นและไม่จำกัดเวลาด้วย นี่คือเนื้อแซลมอนที่เราจะกินในวันนี้ เราจะกินแบบให้จุใจกันไปเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ใครจะจิ้มน้ำจุ่มหรือจิ้มน้ำจิ้ม เอ้ย น้ำจิ้มถูกแล้วนะคะ ก็ใส่วาซาบิเข้าไปเลยนะคะเพื่อนๆ อย่างนี้ม้วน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  เราจะกินมันแล้วนะคะ แซลมอนชิ้นนี้ นี่ อยากกินฉันเลย แต่ไม่ทันแล้วใส่ปากไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ไม่รู้เรียกว่าอะไร มีข้าวอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็แซลมอนลนไฟห่อนะคะ ก็อร่อยเหมือนกัน แล้วก็มีพวกปลาแซลมอนย่าง ทาซอสเทริยากิ มีเมนูหลากหลายมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทยอยกันมานะคะ แล้วก็มีพวกหมึกย่าง ปลาย่าง อะไรเงี้ย หลากหลายเหมือนกันทาซอสเทริยากิมา หรือจะย่างแบบ ใส่เกลืออะไรเงี้ย ก็ทานสดๆอร่อยดีนะคะ อันนี้ก็อีกคำหนึ่งเต็มคำไปเลยนะคะ ที่บอกมาเมื่อกี้ก็คือยกมาก็จะเป็นกลมๆแบบนี้ และอันนี้ก็เป็น หมึก สดนะคะ ที่เขาใส่วาซาบิไปแล้วมันหยุยๆหน่อยก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ ถ้าใครชอบก็เชิญเลยมีนะคะ แล้วก็มีพวก เนื้อผัดซอส อะไรอย่างเงี้ย ผัดซอสเกาหลี ผัดซอสกิมจิ มียำแซลมอนนะคะ อันนี้ก็เป็นกุ้งแบบสดๆเลย นี่ สดไหมคะ ตัวเล็กๆ ไม่รู้ว่า กุ้งอะไร แต่กินไปหมดเลยนะคะ กินโดยไม่รู้ว่ามันคืออะไร ก็มาดูหมึกยีๆนี่อีกทีนึงนะ คือรสชาติมันไม่คุ้น คือลิ้นเราไม่ถึง เรากินไม่เป็นนั่นเองนะคะ ก็เพียงแค่นี้เพียงพอแล้วนะคะ เราไปต่อเมนูอื่นกันดีกว่านะคะ นี่เลยหมึกย่างเกลือ ทาซอสเทริยากิ แล้วก็มีหอยย่างชีสด้วย เออ ท้องปลา แซลมอนย่างก็มีนะคะ นี่ของสุก ถ้าหากว่าใครไม่กินของดิบก็มีของสุกให้ทานนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็กลับมาเป็นเมนูยำอีกนะคะ แล้วก็มีพวกสลัดอะไรงี้ด้วยนะคะ ก็สลัด ผักสดๆเลย หรือว่าจะ อ่า ยำสลัดแซลมอนอะไรเงี้ย ก็สั่งเขาได้หมดเลยนะคะ ส่วน ซูชิก็มีทั้งแบบ ดิบและแบบสุก กริลมาย่างมาแบบนี้ก็มีนะคะ แล้วก็หน้าไข่หน้าปลาต่างๆ แซลมอนย่างนู่นนี่นั่น หรือเนื้อย่างอะไรเงี้ย เออ วากิวย่างก็มีนะคะ แล้วก็มีหอยอะไรอะ เขาเรียกหอยอะไรอะ หอยปีกนก เออ นี่ นี่นะคะ นี่คือเมนูที่เราจะทานวันนี้ และมีปลาทอดด้วยนะคะ คือเมนูเขาเยอะมากเลยค่ะ ก็ สั่งมาทานไม่หมดหรอกนะคะ แต่ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ทานกันไปเรื่อยๆนะคะ พอขอรีวิวประมาณนี้ทั้งหมดนี่ ก็กินตกอยู่หัวละ หกร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะ ไม่จำกัดเวลาเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ เพื่อนๆ มีทั้ง ทะเล แล้วก็มีเนื้อ มีหมูไก่อะไรก็ว่ากันไปนะคะ นี่ก็คือร้านนาริบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นนะคะ ที่เมืองใหม่ชลบุรี ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะหาอาหารแนวนี้มาทานนะคะ ก็แวะมาทานที่นี่ได้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ โอเค อยากจะแบบแนะนำอีกร้านนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย